ดีค่ะแม่อ้วนค่ะ สวัสดีค่ะแม่อ้วน สัญญาณไปใส่นอมาเนี่ยชัดบ่จ้ะเอาคือบ่ได้ยินเสียง บ่ได้ยินเสียงแม่อ้วนเลยจ้ะ บ้านนี่ บ่ได้ยินเสียงเนาะจ้ะเดี๋ยวขอ สลับ สัญญาณเป็นอหย่างเนาะ สัญญาณไม่ได้เลย ลองใหม่อีกรอบกัน
ขึ้นคือแม่ย่างหาขึ้นอยู่เด้คุณโจ
บ่ได้และบ่จ้ะเอา
ได้เอาได้แล้ว
เออเอามานี่ อันจังใดก็แม่โค้งสุดท้ายคลิปเดียว
จ้า จ้า เม็ดเดียว504
โอ้ยเว้าความฝันให้เพิ่นฟังนำแหน่
โอ้คุณโจอัดคลิปแล้วติ
อัดแล้วค่ะ
โอ้จ้า โอ้ยหวัดดีเด้อจ้า FC ของคุณโจก็ได้ FC ทุกๆคน หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเป็นแค่ความฝันเด้อคุณโจเด้อ
ค่ะ
มักกะจั่งไปบ่มักกะผ่าน มันก็มีแต่ฝันมันเป็นคือไปหลุดหลายแต่ฝันว่าจั่งซี้คุณโจ
ค่ะ
ฝันว่าไปสอนกุ้ง จ้าไปสอนกุ้งได้กุ้งสี่โต โตบักใหญ่เด้คุณโจกุ้งนี่
จ้า
โตบักใหญ่เลยล่ะเป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งอิหยังกุ้ง ใหญ่น่ะคุณโจกุ้งกล้ามใหญ่ๆน่ะ
จ้า
จ้าได้ใส่สี่โตแม่ว่าได้สี่โตอู้ยได้กุ้งสี่โตแม่ผัดบ่จับแม่ผัดเอามือหยุมเลยคุณโจ
ค่ะ
หยุมกุ้งขึ้นมาเบิดทั้งสี่โตนั่น จ้า
อืม
อันขึ้นมาแล้วกุ้งสี่โตนั่นตายคุณโจตายเบิดนำกันสี่โต
อืม ค่ะ
กุ้งนั่น บัดนี้แม่ก็เลยว่าโอ้กุ้งก็ตายทั้งสี่โตก็เลย มาจับลัทธิแม่ฝันคันเห็นกุ้งจั่งซี้คุณโจมันบ่เป็นเก้า มันสิเป็นสี่แล้วมันสิเป็น54จั่งซี้คุณโจ
โอ้ค่ะแม่
จ้าลัทธิแม่ฝันที่ผ่านมาเนาะ
จ้า
บัดนี้มันตายเด้คุณโจ มันตายแม่ก็เลยว่า คันกุ้งสี่โตมันตายแม่เลยมาตีว่า504จั่งซี้แหมคุณโจ เมื่อคืนนี่ผัดฝันซ้ำ
อืม
ฝันย้ำอีกคุณโจเมื่อคืนนี่ คุณโจเลยว่าคุยกันหลายคนแม่ก็คุยกันหลายคนอยู่ อันคันซื้อ504อย่าลืมซื้อ304นำแหน่เด้อว่าจั่งซี้คุณโจ
อืม
ว่าจั่งซี้แม่ก็เลยว่าสิ ยืนว่ามันมีศูนย์อยู่แล้วล่ะคุณโจฝันว่ามันตายในมือคักกุ้ง
กุ้งตายในมือสี่ตัว
จ้าหยุมขึ้นมามันตายสี่โตมันตายเบิดแหมคุณโจ้
โอ
จ้าฝันแปลกอยู่
อืมๆๆก็เลยสิ
แต่ว่าคันแม่
ค่ะ
จ้าคันฝันเห็นกุ้งสิตีเป็นเก้าบ่แม่น บ่เป็นคุณโจมันสิเป็นห้ากับสี่คันแม่ฝันเห็นกุ้งนี่ คันมันบ่ตายแม่ตี54เลยล่ะคุณโจแต่มันตายบัดนี้ พอมันตายแล้วทั้งสี่ตัวมันตายเบิด แม่เลยว่ามาตี504คุณโจ
504บ่แม่
จ้า504คันสิเอาอัน มักตัวหนึ่งก็สิเอาค่ะ เอา304นำก็ได้คันมักว่ามันลงแต้มแหมคุณโจ
จ้ะอันนี้ก็ฝันต่องวดก็ เป็นแบบนี้เนาะ
จ้า ฝันต่องวดเลยเด้อคุณโจเนี่ย
แล้วก็มาฝันย้ำเมื่อคืนอีก
ที่ว่าฝันว่าเป็น มาฝันย้ำเมื่อคืนนี่มาฝันได้ว่า คุณโจนี่เว้ากันฝันเห็นแต่คุณโจพ่อใหญ่นี่จัดเอาได้เลขคุณโจ
อ๋อ
ฝันเห็นคุณโจ คุณโจว่าอั่น ซื้อหาแต่ซื้อแต่504หลายซื้อ304นำแน่ว่าจั่งซี้
โอ้ในความฝันบ่แม่
นี่ล่ะ จ้าในความฝันเมื่อคืนนี่แม่สะดุ้งตื่นเลย แม่จดเลยคุณโจ
ฝันแรกคือ 504เนาะแม่ตีให้504
04แท้ๆ จ้า
40
504คุณโจบ่เป็นเก้าแม่ฝันนี่ แต่ว่าคันเก้าผู้มักเก้าก็สิเอา904ก็เอาใส่
บัดนี้ บัดนี้ก็เลยว่า ในความฝันก็คือว่าฝันเห็นโจพารวยอีกแล้ว
จ้าฝันเห็นคุณโจอีก
ว่าอย่าเอาแต่
คุณโจนั่นบอกว่า304ซื้อนำแน่ว่าจั่งซี้
อืม เอา 30
มันก็ลง04นำกัน
อืม
จ้า
อย่าเอาแต่504หลายติ
จ้าอย่าเอาแต่504หลายซื้อ304นำแน่ ว่าจั่งซี้
เลขสูตรตัวใดก็แม่
เลขศูนย์เฮา7กับ0
เด่น7กับ0เนาะจ้ะ
จ้าเด่น7กับ0คุณโจเรียก0ก็ได้เรียก7ก็ได้7กับ0นี่คุณโจ
บัดนี้จับสองตัวให้ได้แม่
อันเลขศูนย์เฮานี่บ่
จ้ะที่ความฝัน
แม่ ก็จ้ากันศูนย์มาแม่ก็จับ03 04แม่จับนะคุณโจ บัดนี้การ05มันสิซื้อได้บ่คือว่าเพิ่นว่ามันดังแท้05
อืม
เห็นเขาเจ้าอั่นเว้ากันพวกพ่อค้าขายหมูน่ะ
บ่
เขาเจ้าว่าหามันมาแฮงมันดังพะนะว่า แม่ก็เลยสิจับ03กับ04คุณโจ
จ้ะ
03 04นี่ล่ะ
เท่านี้บ่แม่
แม่ว่านะ
เท่านี้บ่
จ้า นี่ล่ะ
เอาแต่หลักศูนย์อ้อยต้อยนี่ล่ะติ
มีสี่คุณโจ จ้า03 04เลยคุณโจ คัน บ่ 504
34บ่เอาบ่ 54บ่เอาบ่
จักแล้วแม่เอาแต่เท่านี้
เนาะ
<laughs> แม่เอาแต่03กับ04เท่านี้แล้ว
จ้ะ
ก็สิสามตัวโลด อืม นั่นล่ะพ่อใหญ่เลาว่า
จ้ะ
กันซื้ออันซื้อ304ก็เอา804นำในเปียงมันน่ะแม่เลยว่ามันหลายโต เอาตัดสองตัวเท่านี้ล่ะ เอาแต่ 504กับ304เท่านี้ล่ะแม่ว่าน่ะ
เพิ่นว่า จ้ะเพิ่นว่าเอา804นำแน่บัดนี้
จ้าพ่อใหญ่นั่นเลาว่าคือบ่8ใส่นำแน่แม่มึงพะนะ
อืมเลาก็แปลถูกอยู่เดะ
เออ จ้าบัดนี้คัน8ใส่แม่ว่ามันก็สิมี แต่8 มันก็มี08
80
04 03คือเก่าคุณตู่แม่มัก0
จ้ะ
จ้า แต่ว่า7มาเอา จักสิว่าเจ็บ มาจักสิใส่ตัวใดเนาะคุณโจเนาะ
<laughs> ก็สิ 74 75เท่านั้นตั่ว73เท่านั้นตั่ว
เอาตัวนี้แล้วคุณ ตีใส่อีกแม่นบ่คุณโจ
จักแล้วคันตีหลายก็สิว่าหลายเนาะแต่ว่า73ไป ลาวแล้วเดะแม่
ลาวแม่ได้อยู่มื้อคืนบอกเพิ่นแม่นั่งได้ลาวมา
บ่ โอ้
273 มันมาเข้า73แม่ว่าสิโทรหาคุณโจมันก็จ้อแล้วแม่คุณโจ
โอ๊ยเนาะ บ่
มันสิ เหลือครึ่งแล้วแหม มันสิ 2 ทุ่มน่ะ
อืม
มันทุ่มครึ่งทุ่ม40ไปจั่งซั้นแล้วแหม
ทันอยู่เดะล่ะแม่
แม่จับ
ทันอยู่
หา
ทันอยู่
ทันติเอาคันทันโอเคเด้อมื้ออื่นนัดกันใหม่
อืม
<laughs> มื้อนี้เอาไทยไปก่อนไทยก็มันอ่านหลายก็ไปย่อมๆเอาคุณโจ
<laughs> จ้ะอันนี้คือเลขอันสูตรเนาะค่ะเลขสูตรที่ทำออกมาเนาะเป็นสูตรคำนวณได้7 กับ 0
จ้า 0 กับ 7
ก็เลยมาเน้นที่0เนาะ
จ้า จ้าแม่มักว่ามีศูนย์แม่ว่ากุ้งที่โตมันตายในมือคัก
อืม
มันบ่ได้จับดอกแต่ว่าแม่หยุมขึ้นมาได้ถึงสี่โตบักใหญ่เต็มมือเนี่ย
จ้ะ
นี่ล่ะมันละตายแม่ก็เลยมาตี504คุณโจ
ก็แต่ว่าไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะแม่เนาะ เลขความฝันก็ได้
จ้า
ส่วนใหญ่มากๆออกลาวมากๆเลยเนาะออกลาวบ่อยๆมากๆ
จ้า จ้าเอาลาวบ่อยๆมากๆนั่นแหละแต่ว่าไทยมันบ่มา หลายงวดคักมันมาแต่ละโตเนาะคุณโจเนาะ
มันสิลอยหลังบ่ <chuckles>
บัดนี้แม่ว่างวดนี้หามันมาซั่นเด้คุณโจงวด
เออก็เอาไปเบิ่งให้ฝาก FC เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
จ้าฝาก FC เพิ่นเบิ่งก่อนนะอั่นฟังเบิ่งก่อนงวดนี้ก็ได้คันบ่ทันมัก ก็บ่ทันซื้อไปล่ะจ้าคันเพิ่นชอบจั่งไปจั่งตาม
ชอบจั่งตามเนาะ
จ้าเพราะว่าเลขนั่นเฮาก็มี0กับ7นั่นล่ะ
จ้ะ เอาแม่บัดนี้อวยพร FC บันทึกเลขนะแม่
จ้าเพิ่น โอ้ยแม่ FC กับแม่ก็ขออวยพรให้ FC ทุกๆคนเด้อ FC คุณโจ ให้ถูกเลขให้โชคให้หมาน ให้มีเงินใช้เนาะคุณโจเนาะ
จ้ะ
ให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีโชคมีลาภให้ถูกเลขเด้อมื้อนี้ ซื้อตัวใดไปก็ให้ถูก เด้อมื้อนี้เด้อให้ถูกเลขทุกๆคนเด้อแม่ FC เอ้ย FC ทุกๆคนของคุณโจ เป็นห่วงหลายขอบคุณหลายๆที่เพิ่น กดไลค์กดแชร์ให้คุณโจเด้อ ขอบคุณแม่ FC ทุกๆคนเนาะคุณโจเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่
จ้าให้มีโชคมีหมาน
ค่ะกราบ
สมหวังเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้ะกราบขอบพระคุณมากๆเด้อแม่เด้อที่แบ่งปันแนวทางให้ FC เนาะแม่
จ้า จ้า
จ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้า จ้าหวัดดีจ้าคุณโจหวัดดีจ้า
จ้ะ ก็แนวทางของแม่อ้วนเนาะค่ะก็แบ่งปันสำหรับแนวทางความฝันเอามาฝากเนาะ ถ้าเลขแม่อ้วนนี่แต่ว่าเพิ่นก็ไป เพื่อนบ้านดีๆเนาะทั้งรัฐบาล ลาวเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้งวดนี้เนาะไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเบิ่งก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อถูกทุกๆรางวัลที่มีสนับสนุนลอตเตอรี่ไทยรัฐบาลไทยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ